餐饮服务 การบริการอาหารและเครื่องดื่ม 结账 การคิดเงิน 生词 คำศัพท์ 结账 เช็คบิลหรือเก็บเงิน 账单 บิลหรือใบเสร็จรับเงิน 付款 จ่ายเงิน 汇款 โอนเงิน 信用卡 บัตรเครดิต 现金 เงินสด 总计 ทั้งหมด 泰铢 เงินบาท 收 รับ 找 ทอน 好喝 อร่อย มักจะใช้กับเครื่องดื่ม 好吃 อร่อย มักจะใช้กับอาหาร 对不起 ขอโทษ 欢迎下次光临 โอกาสหน้าเชิญใหม่ 再见 ลาก่อน แล้วพบกันใหม่ 十 10 百 ร้อย 千 พัน 万 หมื่น 一 หนึ่ง ใช้กับการนับ 会话 บทสนทนา ในบทสนทนาผู้สนใจคลิปวิดีโอจะเห็นได้ว่าคำศัพท์บางคำในประโยคจะถูกกำกับด้วยตัวหนังสือสีแดง ซึ่งหมายความว่าผู้สนใจคลิปวิดีโอสามารถปรับเปลี่ยนหรือนำคำศัพท์อื่นๆ มาใช้แทนได้ ซึ่งคำศัพท์เหล่านั้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ 服务员，请结账。一共多少钱？请给我们账单好吗？
请稍等。给您女士，总计550 泰铢，您想如何付款？
信用卡可以吗？
对不起，女士，我们不收信用卡，只收现金。
好的，给你1000泰铢。
谢谢，找您450泰铢。
谢谢你，你们的饮料非常好喝。
非常感谢，欢迎下次光临，祝您一天愉快。
谢谢，再见。